ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ความรักของแอฟยอมรับแล้วหลังถูกถามมีหนุ่มตามจีบ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สวยและ strong สุดๆไปเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟทักษอรซึ่งคำถามที่หลายคนสงสัยว่าทุกวันนี้มีคนเข้ามาจีบไหมสถานะหัวใจไม่น่าจะว่างนานขนาดนี้ซึ่งแม่แอฟจะตอบว่ายังไงไปดูกันเลยค่ะซึ่งมีครั้งหนึ่งที่แม่แอฟนั้นเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารแพรวถึงเรื่องความรักว่าทุกวันนี้มีคนมาจีบไหมแม่แอฟก็ได้ตอบน่ารักมากๆค่ะอายจังเลยที่ต้องบอกว่าไม่มี ไม่มีจริงๆค่ะซึ่งทางด้านคนสัมภาษณ์เองก็ได้ถามย้ำว่าจริงหรอคะแล้วถามต่อว่าถ้าวันหนึ่งมีคนเข้ามาในชีวิตของแม่แอฟจะทำยังไงซึ่งแม่แอฟก็บอกไม่ได้ปิดหัวใจเลยแต่แค่ไม่สนใจมากกว่าเพราะว่าตอนนี้มีลูกแล้วคนเป็นแม่แล้วแถมยังเป็น single mom อีกด้วยก็ไม่ได้คิดอะไรคิดถึงเพียงแค่ลูกทั้งทำงานและเลี้ยงลูกก็ไม่มีเวลามานั่งคิดในตรงนี้แล้วซึ่งในบางที่อาจมีคนเข้ามาจีบแต่ไม่รู้หรือเปล่าคะซึ่งแม่แอฟก็ยังน่ารักเหมือนเดิมคือได้ตอบว่าคิดว่าไม่มีนะไม่มีเลยนั่นเองล่ะค่ะ